อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็ <coughs> ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม มาวันนี้มีงานเละๆอีกงานหนึ่งนี่สภาพดู ฝนตก แฉะกันหมดเลยนะครับ อ่ะวันนี้เขามาเข้าเรื่องกันวันนี้ก็จะมีงานเปลี่ยน ตัวลูกปืนนะครับลูกปืน ล้อแล้วก็บูชหูแหนบหน้านะครับตัวหน้ากับไอตัวด้านหลัง นะครับไอตัวนี้มีปัญหาเรื่องลูกปืนแตกเนาะแล้วทีนี้มันก็เลยกินนี่ กินเข้าไปอยู่ด้านใน เป็นรอยนะครับซีลก็เป็นรอยต้องต้องเปลี่ยนซีลใหม่ นะครับแล้วก็ เปลี่ยนจระบี นั่นแหละเปลี่ยนลูกปืนมันก็ต้องเปลี่ยนจระบี เนี่ยมันจะเละๆหน่อยมันเวลาทำช่วงฝนตกเลยเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ต้องล้างออกให้หมดนะแต่พอดีน้ำมันยังไม่มี เดี๋ยว รอเจ้าของรถเขามาเปิดถังน้ำมันให้นะครับพอดีไปซื้อของอยู่ ว่าจะมาทำเลยแต่ว่าฝนมันตกตลอดเลยนะครับจะออกมาทำก็ฝนตก นี่ก็ยังไม่ได้ล้างรอล้างอย่างเดียว แล้วก็เหลือใส่ ต้องล้างก่อนแล้วก็ใส่ไปนะครับผมความยากมันก็อยู่ที่ตรงจาระบีนี่แหละ กับไอ้ตรงน้ำนี่แหละ ไอ้เละตุ้มเป๊ะนี่แหละเออ อ่ะต่อนะครับ มานี่ นี่มันจะยากตรงจาระบี <coughs> นะครับเพราะว่า จาระบีเขาอัดมาเยอะนะครับเวลาเราจะใช้แก๊สตัดบูทออกเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องไฟมันจะไหม้รถนะครับมันก็เคอะๆเนี่ย เคอะนะครับถ้าเราไม่ตัดมันก็จะยากเพราะว่า อ่าบูทบูทมันบานออกนะครับบูทมันบานออกถ้าเราจะเอาหินเจียมาเจียก็ได้แต่ว่า หนึ่งด้วยความเร็วเราก็เลยต้องเป็นจำเป็นตัดเลยนะครับตัดเลย มันสามารถทำได้สองแบบตัดกับอ่ากับไอ้นี่ออก กับไอ้ง้างออกแต่ว่าส่วนใหญ่ผมทำแล้วมันก็ไม่ค่อยออกหรอกมันจะเสียเวลาครับเสียเวลาเพราะบูทมันบานบานออกมาแล้ว คือเขาเรียกมันเข้ารูปเข้ารอยมาแล้วมันคล้ายๆว่ามันกระแทกจนติด ติดกันกับไอ้แหนบนะเออคล้ายๆแบบประมาณนั้นแหละถ้าเป็นลูกปืนก็เรียกว่าละลายติดนะครับก็จะยากๆแล้วก็ไอ้ส่วนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลื้อ ลื้อออกอีกนะครับเดี๋ยว ไอ้ตอนที่ทำเนี่ยมันจะปัญหามันก็คือถ้าเกิดว่าผมขึ้นข้างหลังด้วย มันก็จะ แม่แรงมันก็ไม่พอนะครับผมก็ต้องปลดแม่แรงออกนะครับ แม่แรงมันก็เสียไป เยอะอยู่มันเหลือแค่ประมาณตัวสองตัวทีนี้ตัวไอ้ตัวค้ำมันก็ไม่มีแล้วค้ำก็ไม่มีแล้ว มันก็ ทีนี้เวลาเราใส่อย่างเงี้ยล้อมันเคลื่อนมันกระเถิบถอยหลังนะตอนที่เราขึ้นมันกระเถิบถอยหลังมันต้องเอาลอกมาดึงอีก ดึงเข้าที่เข้าทางอีก เออมันก็จะคือประมาณนี้แหละก็ หน้าฝนเนาะทำไงได้ทำใจเลยเดี๋ยวสักพักมันก็ตกมาอีกอ่ะเนี่ยไปปล่อยอีกแล้วเนี่ย ตกมาไปปล่อยอีกมันก็จะยากๆลำบากแบบนี้แหละ เออเวลาหน้าฝนเป็นทุกปีนะครับหน้าหนาวไม่เป็นไรนะครับหน้าร้อนกับหน้าหนาวไม่เป็นไรเป็นแต่เฉพาะหน้าฝนนะครับ แล้วก็ไอเออไอเรื่องตัดเหมือนกันนะครับถ้าจะตัดบูทตัดอะไรถ้าเอาเราเอาจระบีออกไม่หมดเนี่ยหนึ่งปัญหาไฟมันจะลุกขึ้นไปติด สายไฟด้านบนนะครับมันจะมีสายไฟอยู่ข้างแชสซีอย่างนี้อย่างนี้ก็เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องอันตรายนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยน้ำมันก็ไม่มีล้างนะครับถ้าจะตัดก็คือ ต้องล้างก่อนนะครับอันนั้นผมก็ล้าง ล้างนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็ยังลุกอยู่ ก็ต้องเอาน้ำเนี่ยมากันกันไว้ไม่ให้มัน ไฟมันลุก อืม เออพูดตรงไหนแล้วเออแล้วอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้พูดเนี่ยมาดูกันเวลาเราเปลี่ยนลูกปืนอ่ะให้เราสังเกตตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเอาผ้าสกปรกสกปรกนี่มาเช็ด อ่าขออนุญาตนี่ เช็ดให้ดู นี่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเช็ดให้ดู ปกติตรงเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นรอยนะครับนี่เป็นรอยนี่ เนี่ย เห็นไหมมันเป็นรอยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นรอย รอยตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอยคล้ายๆลูกปืนเคยแตกมานะครับ เคยแตกมาแล้วมันหลวมนี่เห็นไหม มันเป็นคลื่นนะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเป็นคลื่นถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนไปใหม่เนี่ย มันก็ เหมือนเดิมนะครับล้อมันจะโยกได้ โยกได้มันตั้งยังไงก็ตั้งไม่ได้หรอกครับมันจะ ยิ่งตั้งตึงลูกปืนก็ยิ่งแตกนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องส่งซ่อมนะครับแต่พอดีเขาไม่ได้ให้ส่งซ่อมก็เลยต้อง ใส่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ ข้างในก็เป็นนะครับข้างในเป็นข้างในส่วนใหญ่จะเป็นด้านล่างนะครับนี่ด้านล่าง ตัวนี้ก็เหมือนกันด้านล่างนะครับด้านล่างก็เป็นเหมือนกัน มันจะเป็นบ่า บ่านะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องไอ้พวกกินยงกินยางนะครับไอ้พวกเนี้ยถ้าได้ ถ้าได้เปลี่ยนลูกมงลูกหมากพวกเนี้ยตั้งศูนย์ยากมากเลยนะครับตั้งศูนย์ยาก เวลาตั้งเนี่ยโอ้โห บางทีก็ไม่หายนะ <laughs> ตั้งบางทีก็ บางทีก็ล่อนเออบางทีก็ล่อนบางทีก็กินยางตั้ง พอลูกปืนนี้มันมันคลอนได้นะครับ แล้วก็พวกไอ้คอม้าเนี่ยอย่าง อย่างเช่นพวกคอม้าอย่างเงี้ย คอม้าถ้ามันได้หลวมขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะถ้าเราจะตั้งถ้าเราเปลี่ยนลูกหมากพวกนี้ไป ยุ่งเลยแหละเออ ตั้งยากเหมือนกันนะครับ ถ้าล้อดีๆหน่อยมันก็ไม่ยากครับ ปกติส่วนใหญ่อะไปที่ร้านตั้งมันก็ จับเลเซอร์จับเลเซอร์เอานะครับแต่กับผมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นง่ายๆตลับเมตรดึง นะครับดึงเอาตัวนี้ได้เนี่ยว่าจะมาตัด เออว่าจะมาถอด เดี๋ยวถอดรอไปก่อนแล้วกันนะโอเคงานนี้ก็ถือว่าเละเอาการนะครับ เละพอสมควรนี่มันตกตลอดเลยเนี่ยไม่หยุดเลยดิ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามไว้นะครับ ไอ้ช่วงนี้งานมันไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอลงหรอกเพราะว่ามันไม่มันไม่สะดวกถ่ายลงนะครับก็เลย มาให้ดูแล้วก็บอกว่าเออช่วงนี้งานมันจะเละๆมันไม่น่าถ่ายลงหรอกมันไม่สะดวกด้วยฝนตกนะครับไงก็ นั่นแหละต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับคำถามนะครับ อ่าอันไหนผมตอบได้ผมตอบนะอันไหนผมตอบไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> เพราะบางที อ่างานบางงานเนี่ยผมบางทีผมก็ยังไม่ยังไม่ถนัดหรือบางทีผมอาจจะสื่อออกไปแล้วถ้ามันผิดขึ้นมาแล้วเอาไปทำเอาไปทำแล้วมันผิดขึ้นมาเนี่ยผมก็ ผมก็จะเป็นที่ที่แบบ เอ่อไม่น่าไม่น่าติดตาม <laughs> นะครับยังไงก็ อ่าขอบคุณมากแล้วกันขอบคุณมากแล้วกันที่ฝากมาถามนะครับถ้าไม่ได้ไงเดี๋ยวผม เดี๋ยวหาความไปหาความรู้เรามาตอบให้ นะครับโอเคงั้น วันนี้เอาคลิปสั้นๆไปแล้วกันเนาะคิดถึงคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับผม